โอเคครับผมมาต่อ อี พี หน้าแล้ว เออ ผมมาต่อ อี พี หน้าแล้ว โอเค เฮ้ย อืมเกือบเลย <laughs> เกือบเลย เหลืออีกหนึ่งนาที โอ้ยโอ้ยหยอ ลำบากขนาดนั้นเลยเนาะเพื่อนเอาเพื่อน เอา เอา ไม่นะเพื่อนออกแบบแล้ว จากแบบแล้ว ไม่นะเพื่อนออกแบบแล้วเหลือกี่คนโอเค เราอยู่ เอ้ยจะดับแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะทำอะไร จะทำอะไร โอ้ยเฮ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 ้ย ว้าย โอ้โหโห โอ้ ทุกคน ผมแพ้โอ้ไม่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ เออ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ทำได้แค่นี้แหละเพื่อนไม่ปกป้องผมเลย